เสี่ยวเป่าเป่าข้ามีเรื่อง ยิ่งคิดยิ่งกลุ้มใจ มาเจอกันที่ตงเย่หน่อยสิ จากศิษย์พี่ลิ่วฮูฮวง ศิษย์พี่ลิ่วฮูฮวงนัดพบกับข้า ข้าก็เลยมาหานาง จากที่ข้าไปท่องยุทธจักรมาแล้ว ตอนนี้ข้าก็เก่งขึ้นมาก ถึงเวลาข้ากลับมาที่ตงเย่อีกครั้ง ก็เพื่อมาพบ ท่านพี่ลิ่วฮูฮวงของข้า ข้าคิดถึงนางเหลือเกิน นางนัดข้าที่ชายทะเล หรือว่าคราวนี้นางจะนัดข้ามาออกเดทด้วยกันใช่หรือไม่ ข้าอยากจะพบพี่ลิ่วฮูฮวงจะแย่แล้ว นี่คือจ่ายเย็กหรอกเหรอ จ่ายเย็กทำไมเจ้าอยู่ที่นี่ล่ะ อาจารย์เป็นห่วงศิษย์พี่ลิ่วก็เลยให้ข้ามาดู แต่เกรงว่าจะถูกพบเสียก่อนก็เลยให้ข้าน่ะอยู่ใกล้ๆแถวๆนี้นั่นแหละจ่ายเย็กก็แค่มาสอดส่องดูแลพี่ลิ่วฮูฮวงอะ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันล่ะ มีอะไรเหรอ ศิษย์พี่เป็นอะไรอะ ท่านยอดฝีมืออย่าใจร้อนนะใจเย็นๆก่อนนะ ข้าเห็นหน้าเจ้าแดงหมดแล้วเนี่ย ศิษย์พี่ลิ่วก็เป็นเหมือนกับพี่สาวของข้านั่นแหละ จะไม่ให้ข้าใจร้อนได้ยังไง แม้ข้าจะบอกใครไม่ได้ว่าศิษย์พี่ลิ่วคือคนที่ข้ารัก แต่ข้าก็ต้องบอกทุกคนว่านางเหมือนพี่สาวกับข้าไปก่อน วางใจเถอะนะท่าน ศิษย์พี่ลิ่วไม่เป็นอะไรหรอก แค่ไปเจอเรื่องไม่สบายใจนิดหน่อยเท่านั้นน่ะ เจ้าก็เลือกของขวัญไปให้นางสิ นางต้องดีใจแน่ๆเลย เหมือนนางจะไม่ค่อยอารมณ์ปกติสักเท่าไหร่ในช่วงเนี้ยนะ นางอยากจะได้ของขวัญ นางอาจจะรู้สึกดีขึ้นก็ได้นะ ข้าได้ทำตามคำแนะนำของน้องจ่ายเย็ก ข้าก็เลยเลือกของขวัญ แต่จะเอาของขวัญอะไรให้พี่ลิ่วหูฮวงดีนะ ต้องเป็นของขวัญที่นางชอบ นางถึงจะดีใจ จากนั้นข้าก็ได้หยิบของขวัญ เอาอันนี้ก็แล้วกัน ศิษย์พี่ลิ่วจะต้องชอบแน่ๆ นางเป็นอะไรไป ข้าเป็นห่วงจริงๆอ่ะ ข้ามาหานางที่ชายทะเลนี้ แต่ข้าต้องเอาของขวัญไปให้นาง หวังว่านางจะยิ้มได้ พี่ลิ่วไม่เคยเป็นแบบนี้นี่นา นางไม่ค่อยจะมีปัญหาอะไร แต่ครั้งนี้ พี่ลิ่วหูฮวงเป็นอะไรไป ข้าชักจะใจไม่ดีแล้วสิ นางถึงได้เรียกข้ามาพบขนาดนี้ ใครทำอะไรพี่ลิ่วหูฮวงของข้าหรือเปล่า ข้ารีบไปหานางดีกว่า พี่ลิ่วหูฮวงข้ามาแล้วนะ เกิดอะไรขึ้นกับท่านอย่างนั้นเหรอ ศิษย์พี่ ท่านเป็นอะไรไป ท่านดูไม่ค่อยสบายใจ หรือว่าท่านกังวลเรื่องอะไรอยู่กันล่ะ ได้โปรดบอกข้านะ ถ้าข้าช่วยอะไรท่านได้ ข้าก็จะทำเต็มที่ ตอนนี้ข้าเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวแล้วท่านก็รู้ มีความลับอะไรที่อยากจะบอกไหมล่ะ ที่ข้ากลับมาหาท่านในคราวนี้ ข้าก็อยากจะบอกความรู้สึกของตัวเอง แต่ข้าไม่แน่ใจว่าควรจะพูดกับท่านดีหรือเปล่า ถ้าหากว่าท่านมีเรื่องที่ไม่สบายใจอยู่ ข้าจะค่อยบอกเรื่องนั้นกับท่านก็ได้นะ พี่ลิ่วฮูฮวง ความรู้สึกของข้าไม่สำคัญเท่ากับความรู้สึกของท่านหรอก ท่านเป็นไรอ่ะไหนบอกข้าซิ พี่ลิ่วฮูฮวง ถ้าท่านไม่บอกข้าและเอาแต่เงียบแบบนี้ ข้าจะไม่สบายใจเอาได้นะ ศิษย์พี่ริ้วได้โปรดเถอะ ให้ข้ารู้ สิ่งที่ท่านคิดหรือว่ากังวลอยู่ ท่านอย่าเห็นข้าเป็นเด็กอีกเลย ข้าเนี่ยก็มีเรื่องไม่สบายใจนะสีเสี่ยวเป่าๆ เจ้ามาก็ดีแล้ว ดีที่เจ้ามาเวลานี้พอดี เกิดปัญหาขึ้นกับข้า ที่ข้าไม่รู้จะเอายังไงต่อดีนั่นแหละ ศิษย์พี่ลิ่วเป็นยังไงอะ มีเรื่องอะไร ใครทำให้ท่านเศร้าใจอย่างนั้นเหรอ ข้าจะไปจัดการมันบอกข้าสิ เฮ้อ ข้าไม่รู้จะพูดยังไงดีน่ะ ถ้าอย่างนั้น ท่านเอานี่ไหม ข้าเอาของขวัญมาให้ท่านเป็นกุหลาบหินนะ ท่านรับมันไว้สิ ขอบคุณน้ำใจจากเจ้ามากนะ เสี่ยวเป่าๆที่เอาของขวัญมาให้ข้า แต่ข้าก็ไม่ได้รู้สึกดีขึ้นสักเท่าไหร่ในตอนนี้เพราะข้ามีเรื่องกังวลน่ะ ศิษย์พี่ริ้ว ศิษย์น้องทุกคนต่างก็เป็นห่วงท่านมาก ข้าเองก็เช่นกัน ข้าเป็นห่วงท่านมากๆเลย ได้โปรดเธอบอกข้าว่าเป็นอะไร ข้าเข้าใจความหวังดีของทุกคน แต่ข้าก็คิดหาวิธีเรื่องนี้เอาไว้แล้วแค่คนเดียว ศิษย์พี่ริ้วถึงข้าจะช่วยตัดสินใจแทนท่านไม่ได้ แต่ช่วยออกความเห็นได้นะท่านบอกข้ามาก่อนสิ เดี๋ยวข้าช่วยเอง เจ้าก็ลองไปถาม คนซีเซียที่อยู่ตรงนั้นดูสิ เขาอาจจะให้คำตอบได้ว่าข้าเป็นอะไรอ่ะ ทำไมมีคนซีเซียอยู่ที่ตำหนักทีเฮียงได้อ่ะ เขากับศิษย์พี่ริ้วรู้จักกันอย่างนั้นเหรอ ทำไมคนซีเซียถึงอยู่ที่ตำหนักทีเฮียงนะ ข้ากังวลซะแล้ว ข้าก็เลยรีบไปหาเขาในทันที อาจจะเป็นเขาก็ได้ที่ทำให้ศิษย์พี่ของข้าน่ะเดือดร้อนใจ เขาทำให้ศิษย์พี่ที่หูฮวนต้องรำคาญใจใช่ไหม ข้าจะสั่งสอนเขาเดี๋ยวนี้แหละ นี่เจ้าเป็นใครกัน เจ้ามาทำอะไรที่นี่ฮะ ข้าชื่อว่าอาโตเป็นมือกระบี่ของซีเซียน่ะ แล้วเจ้ามาทำอะไรที่นี่ล่ะบือกระบี่ มาหาเรื่องอะไรที่นี่เหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ ข้าน่ะมาที่สำนักทีเฮียงเรื่องการสู่ขอ ระหว่างทางข้าน่ะได้เจอกับโจรสลัดญี่ปุ่น แล้วยังไงล่ะ เกี่ยวอะไรกันกับเรื่องสู่ขออ่ะ เจ้าจะมาสู่ขอใคร หรือว่าเจ้าจะสู่ขอศิษย์พี่ริ้วของข้าอย่างนั้นเหรอ ไม่จริงใช่ไหมเนี่ย ถูกต้องแล้วล่ะแม่นาง ตอนที่โจรสลัดญี่ปุ่นหนีมาที่ทีเฮียงข้าก็ได้พบกับแม่นางฮูฮวง คือข้าน่ะนะพวกเราต่อสู้ด้วยกัน และก็เข้าขากันได้เป็นอย่างดีเลยอ่ะ ข้าไม่อาจจะลืมท่วงท่ารำกระบี่ของแม่นางหลิ่วฮูฮวงได้เลย มันติดอยู่ในใจของข้า ข้าก็เลยคิดว่าจะมาสู่ขอนางน่ะ เจ้ากล้าดียังไง มาคิดถึงศิษย์พี่ลิ่วแบบนี้เนี่ย กล้ามาที่นี่หน้าด้านมากเลยนะเจ้าเนี่ย ออกไปให้พ้นเลย ที่นี่ไม่ต้อนรับเจ้าหรอก ข้าโมโหจริงๆ จากนั้นข้าเลยต้องหาเรื่องต่อยตีกับเขาเพื่อที่จะขับไล่เขาไป แต่ว่ามือกระบี่ผู้นี้ก็มีความสามารถใช่ย่อย ถึงข้าจะต่อยตีกับเขาแล้ว แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะเอาชนะเขาได้ในทันที และเขาก็หยุดลงมือกับข้า ข้าเกลียดหมอนี่จริงๆเลย เขาคิดจะมาสู่ขอศิษย์พี่ลิ่วฮูฮวงของข้า ข้าจะทำยังไงดี แต่ว่าเขาก็เป็นผู้ชายแล้วบางทีข้าไม่รู้ว่าศิษย์พี่ลิ่วฮูฮวงรู้สึกไงต่อเขาด้วย ข้าจะทำยังไงดีอะ ข้ารู้สึกเดือดร้อนใจ ข้ารู้สึกหึงหวงยิ่งนัก ข้าหวงพี่ลิ่วฮูฮวงน่ะแค่พี่เสี่ยวไปไปคนเดียว ก็ทำให้ข้ารู้สึกแย่พอแล้วนี่ยังจะมีผู้ชายคนอื่นมาสู่ขอศิษย์พี่ของข้าอีกเหรอเนี่ย ข้าจะทำยังไงต่อไปดีอะ ถ้าอย่างนั้นข้าจะต้องไปคุยกับพี่ลิ่วฮูฮวงให้รู้เรื่องว่านางคิดยังไงกับผู้ชายคนนี้ ข้ารีบไปหานางดีกว่า ศิษย์พี่ลิ่วฮูฮวง ข้าไปพบกับผู้ชายคนนั้นมาแล้วที่เขาชื่ออาโตน่ะ ตกลงว่ามันยังไงกันแน่นะศิษย์พี่ไปต่อสู้อะไรกับเขามา หรือว่าท่านรู้สึกยังไงกับเขาก็ล่ะ ไม่นะ นี่ข้าต้องเสียท่านไปจริงๆแล้วใช่ไหม ข้าไม่อยากจะเสียศิษย์พี่ลิ่วฮูฮวงของข้าไปเลยอะ ถ้านางต้องแต่งงานกับคนอื่น นางก็ต้องจากที่นี่ไปนะสิ และหัวใจของนางจะได้เป็นของข้าอย่างนั้นเหรอ ไม่มีทางแล้วหรือเปล่า หรือว่าข้าหมดหวังในตัวนางแล้ว ศิษย์พี่ ได้โปรดเถอะ ข้าน่ะสั่งสอนเจ้าคนชั่วนั้นให้แล้วนะศิษย์พี่ ข้าว่าท่านอย่าไปยุ่งกับมันดีกว่า ข้าจะไล่มันไปให้เองถ้าท่านต้องการนะ เจ้าเข้าใจผิดแล้ว เขาก็ไม่ได้มาเหยียดหยามอะไรข้า ไม่ต้องไปต่อยตีหาเรื่องอะไรเขาหรอก อย่าต่อสู้กันเลยนะ เดี๋ยวเจ้าจะบาดเจ็บไปด้วย อ้าว แล้วเขาไม่ได้ทำให้ศิษย์พี่กลุ้มใจหรอกเหรอ หมายความว่าไงอะบอกมานะ ข้าแค่ยังไม่พร้อม ไม่รู้ว่าจะตอบเขายังไงดี เรื่องการแต่งงานแล้วก็การสู่ขอของเขาน่ะ หมายความว่ายังไงล่ะ ท่านจะเปิดโอกาสให้เขาเหรอ แล้วประวัติเขาดีไหม เขาจริงใจแค่ไหน เจ้าชอบเขาหรือเปล่าล่ะ ข้าเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะสิ ศิษย์พี่ลิ่ว เจอเขาแล้วดีใจหรือมีความสุขหรือเปล่า และใจเต้นไหม ท่านชอบเขาหรือเปล่า ท่านรู้สึกแบบนั้นไหม ถ้าหากว่าท่านรู้สึกแบบนั้นข้าก็จะไม่ขัดขวาง ยังไงข้าก็ต้องเห็นแก่หัวใจของท่าน ตอนที่ข้าต่อสู้เคียงข้างกับเขา ก็รู้สึกมีความสุข แล้วก็สงบใจดีเหมือนกันแหละนะ ศิษย์พี่ลิ่วแม้ว่าเจ้าจะชอบเขา แต่อย่าลืมดูว่าพ่อแม่เขาเป็นใคร บ้านเกิดอยู่ที่ไหน ประวัติด่างพร้อยหรือเปล่า เจ้าจะชอบคนอื่นง่ายๆแบบนี้ ทั้งที่เพิ่งเจอและต่อสู้ด้วยกันน่ะ มันไม่ได้นะศิษย์พี่ลิ่ว แบบนี้มันง่ายเกินไปนะ เจ้าอย่าไว้ใจคนผิดสิ ใครบอกว่าข้าชอบเขากันล่ะ เสี่ยวเป่าๆข้าไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นซะหน่อย ข้าแค่หมายถึงว่าต่อสู้แล้วเราเข้าขากัน แต่ไม่ได้หมายความว่าข้าชอบเขาอย่างนั้นนะ เจ้าพูดอะไรอ่ะ ศิษย์พี่ ศิษย์พี่ไม่ต้องพูดแล้ว ให้เป็นหน้าที่ของข้าเหอะ ข้าจะไปถามเขาเอง ว่าเขาเป็นคนยังไง นี่อาโต เมื่อครู่ข้าประมาทไปหน่อย เรามาสู้กันใหม่ดีไหม
เมื่อครู่ข้าประมาทไปหน่อยจริงๆอ่ะ หรือว่าท่านอยากจะสู้กับข้าไหมล่ะ ตกลงว่าแม่นางลิ่วน่ะไม่มีใจให้ข้าเลยอย่างนั้นเหรอ
ถ้าพูดกันตามตรงแล้ว เอาไว้ต่อสู้กันวันอื่นก็แล้วกัน ตอนนี้ข้ามีปัญหาอยากจะถามท่านมากกว่า ข้าอยากจะรู้ เกี่ยวกับตัวเจ้า
อยากจะรู้อะไรเกี่ยวกับตัวข้าผู้หวงให้เจ้ามาที่นี่สินะ เจ้าอยากจะถามอะไรก็ถามข้ามาได้เลย ข้ายินดีจะตอบทุกสิ่ง ถ้าแม่นางลิ่วอยากจะรู้เกี่ยวกับตัวข้านะ
คือข้าอยากจะถามเจ้าว่า นี่เจ้ามีที่ดินทั้งหมดกี่ไร่ล่ะ
ข้าน่ะมีทุ่งหญ้า200กว่าไร่
โห เขาก็รวยเหมือนกันนะเนี่ย และเจ้ามีแพะกี่ตัว มีสัตว์เลี้ยงเท่าไหร่
ข้ามีแพะหลายพันตัว อูฐของข้าก็มีอีกมากมายทีเดียวเลยนะ
ดูท่าทางจะเป็นคนรวยสุดๆไปเลยอะ แล้วครอบครัวของเจ้าล่ะ เป็นใครมาจากไหน
พ่อแม่ของข้าน่ะจากโลกนี้ไปนานแล้ว เหลือแต่ข้ากับน้องชายฝาแฝด แค่เท่านั้นที่เลี้ยงดูกัน
บ้านเขาก็ดูไม่ได้เป็นคนเลวร้าย และเจ้าเนี่ยเคยทำเรื่องทุจริตผิดอาญามาก่อนหรือเปล่า เคยเป็นคนขี้คุกมาก่อนใช่หรือเปล่า
แม้ว่าคนซีเซียกับจงหยวนเนี่ยจะอยู่คนละชาติกันนะ แต่ว่าข้าก็เป็นคนในยุทธจักรย่อมมีจิตใจที่เปี่ยมด้วยคุณธรรมอยู่แล้วล่ะ
มันจะเกินไปหรือเปล่าเลยมันจะดีขนาดนี้เนี่ย แล้วครอบครัวของเจ้าล่ะ เจ้าเคยสมรสหรือว่ามีเมียมาก่อนแล้วใช่ไหม ข้ารู้นะ
เฮ้ย ข้าไม่เคยมีเมียมาก่อนเลย ข้าเป็นคนโสดยังซิงอยู่เลยนะ ท่านยอดฝีมือท่านสบายใจได้ ข้าไม่เคยมีภรรยาหรอก ข้าจะมาขอแม่นางลิ่วนี่แหละเป็นภรรยาคนแรกของข้าน่ะ
อะไรมันจะดีเลิศเลอ perfect ขนาดนี้เนี่ย ข้าขอคิดก่อนว่าจะถามอะไรเขาอีกดี เขาต้องมีข้อเสียบางอย่างสิ ทำไมเขาไม่มีข้อเสียอะไรเลยล่ะ มันจะเป็นไปได้ยังไงอ่ะ เจ้าโกหกใช่ไหม
ข้าน้อยไม่ได้โกหกนะ ข้าจงรักภักดีต่อแม่นางลิ่วฮูฮวง อยากให้ยอดฝีมือเข้าใจความลุ่มหลงที่ข้ามีให้กับนาง ข้ามีรักจริงต่อนางจริงๆ อยากจะแต่งงานกับนางจริงๆนะ
นี่เจ้าพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องเลย ภาษาเจ้ายังไม่แข็งแรง เจ้าคิดจะมาสู่ขอผู้หญิงซะอย่างนั้น ข้าจะไปหาศิษย์พี่ลิ่ว เจ้าอยู่ตรงนี้ อย่าเพิ่งไปไหนก็แล้วกัน ไม่ได้การแล้วเขาจะมาสู่ขอศิษย์พี่ลิ่วของข้าจริงๆ ข้าจะทำยังไงดี
นี่เจ้าไปถามอะไรเขาตั้งนานน่ะ ทำไมนานจัง
ข้าคิดว่าคนโอ้อวดผู้นั้นพูดเกินจริงเขาขี้โม้ทุกอย่างเลยศิษย์พี่ลิ่ว เขาพูดจาโกหกตลอดเวลาท่านอย่าไปเชื่อคนอย่างเขาเลย เขาพูดจาไม่จริงอ่ะ แบบนี้เขาจะหลอกลวงท่านเอาได้นะ ท่านต้องฟังหูไว้หูรู้ไหมอย่าเพิ่งเชื่ออะไรใครง่าย เมื่อรู้จักและเข้าใจนิสัยของคนผู้นี้แล้ว ท่านถึงจะรู้ใจตัวเองได้ ท่านอย่าไปหลงรักเขาง่ายๆแบบนี้มันไม่ได้นะ
ใจของข้าอย่างนั้นเหรอ ข้าจะรู้จักใจของข้าเมื่อถึงเวลานั้นสินะ ข้าเข้าใจแล้วขอบคุณศิษย์น้องมากที่แนะนำพี่นะ
และข้าก็ได้ขับไล่ชายคนนั้นไป แต่ข้าไม่ยอมแพ้เท่านี้หรอก เรื่องมาถึงขั้นนี้แล้ว ข้าเนี่ยก็ต้องมาหาศิษย์พี่ลิ่วฮูฮวง เพื่อที่จะบอกความในใจของข้าก่อนที่จะสายเกินไป หาไม่แล้วชายคนนั้นจะต้องมาสู่ขอและได้เป็นสามีของศิษย์พี่ลิ่วแน่ๆ ข้ายอมให้เกิดเรื่องนั้นไม่ได้ ข้าก็เลยมาหานางและข้าก็เข้าไปลูบหัวศิษย์พี่ลิ่วฮูฮวง
ศิษย์น้องเป่าๆ ทำไมเจ้ามาลูบหัวข้าเช่นนี้ล่ะ เจ้าเป็นเด็กเป็นเล็กจะมาลูบหัวผู้ใหญ่เช่นนี้ได้ยังไงอ่ะ เรานั่งลงกินข้าวด้วยกันก่อนสิ พี่จะทำอาหารอร่อยๆมาให้เจ้ากินด้วยนะ
ศิษย์พี่ลิ่วที่ข้ามาในวันนี้ ข้านำอาหารมามากมาย อาหารพวกนี้ข้าอยากจะใช้พวกมันเป็นสินสอด พร้อมทั้งสุราเพื่อที่จะสู่ขอท่าน ตัวข้านั้นไม่มีพ่อแม่มีแต่ศิษย์พี่เสี่ยวไปไปเท่านั้นที่เป็นพี่สาว ข้าเองก็อยากจะสู่ขอท่านเหมือนกัน ข้าจะต้องบอกท่านตามตรงเพราะว่าข้าปล่อยท่านไปไม่ได้อีกแล้ว นี่ก็คือสินสอดที่ข้าจะมอบให้ท่านนะ
อะไรกันเสี่ยวเป่าๆ เจ้าจะมาสู่ขอข้าได้ยังไง แต่เจ้าเป็นผู้หญิงนะ และเจ้าก็ยังเป็นศิษย์น้องของข้า มันหมายความว่ายังไงกันเนี่ยเสี่ยวเป่า
ก็หมายความว่าแท้จริงแล้วความรู้สึกของข้าที่อยากจะบอกกับท่านก็คือ ข้าน่ะ
ๆ เสี่ยวเป่าๆ เจ้ายังเด็กที่เจ้าคิดอยู่อาจจะไม่ใช่ความจริงก็ได้ เจ้าอาจจะไม่ได้ชอบข้าแบบนั้นก็ได้นะ ข้านึกว่าเจ้ารู้สึกต่อข้าเหมือนพี่สาวซะอีก
ไม่ใช่แบบนั้น ข้าโตแล้ว ข้าผ่านโลกมามากมาย ภายนอกนั้นข้าได้ต่อสู้และได้เรียนรู้ตัวเอง ข้ารู้ใจตัวเองแล้วไม่ว่าข้าจะเดินทางไปที่ไหน สุดท้ายใจของข้าก็อยู่กับท่าน ข้าจะลูบหัวท่านอยู่แบบนี้ ถ้าท่านไม่ยินดี ข้าเป็นผู้ใหญ่เหมือนกัน ตอนนี้ศักดิ์ของเราก็เท่าเทียมกัน ข้าไม่อยากให้ท่านเป็นของใครน่ะ
โถศิษย์น้อง ข้ายังไม่ได้ตอบรับที่จะแต่งงานกับใครซะหน่อย เจ้าไม่ต้องห่วงหรอกนะ ข้ายังอยู่สำนักทีเฮียงอีกนานไม่คิดจะแต่งงานกับใคร แต่เรื่องความรู้สึกของเจ้าที่ได้บอกข้าในวันนี้ ข้าจะขอรับมันเอาไว้แล้วกัน เสี่ยวเป่าเป่า เอาเป็นว่าถ้าเจ้าโตกว่านี้อีกสักหน่อย พี่อาจจะลองคิดดูเรื่องคำขอของเจ้านะ
ก็ได้ข้ายอมแพ้แล้วอย่างนั้น ขอให้ท่านอย่าเพิ่งแต่งกับใคร รอข้าอีกหน่อยก็แล้วกัน เผื่อว่าความรู้สึกของท่านที่มีต่อข้าจะเปลี่ยนไปน่ะ
ศิษย์น้องใจเย็นก่อนนะ ไม่เป็นไร ข้าขอเวลาอีกสักหน่อย และเดี๋ยวคราวหน้าข้าจะให้คำตอบกับเจ้าก็แล้วกัน
ก็ได้ศิษย์พี่ลิ่วฮูฮวงข้าจะไม่บังคับท่าน แต่ความรู้สึกที่ข้ามีต่อท่านล้วนเป็นความจริงทั้งหมด หวังว่าท่านคงจะเข้าใจข้านะ